เฮ้ย อะไรเลยเกิดมัน
กันเยอะกันเยอะกันเยอะอันนี้มีเอ๊ะอ๋อมีกา
ไม่ไม่ตายยังมีเอ้ยยัง
ลืม
ตรงใจรับ
มีเอ้ยตรงนี้ตายแกดิ
แต่รับฝาก
ลืม ลืมแล้วมันเสียงเสียงตับเออตัวนี้ตัวนี้ต้องตายแล้วจ้ะ
ตัวนี้ต้องขาไม่ใช่ข้าม
ตายแล้วจ้ะ โอ้ยย้อนแก่เลยเดี๋ยวดิ ยาขี้จมปูเลยนี่จ้ะจ้ะเอ๋จ้ะ โยเกมปงมาเกมนั่นเกมดูไว้เด็กๆนะ
ไม่ แกรุ่มเราละไม่นี่ตัวนะ
ไม่ผมไม่โทรไปบอกที่ตอนนู้นถ้ากระทั่งเหมือนวิ่งใจผมไม่รู้วะ เนี่ยโทรไปบอกใครเฉย
ไอ้ไม่ได้
ไงเกมที่จมปู
มันบังติดเลย
อืม เฮ้ยนุ่มยังอ่ะนุ่มเดียว กินอะไรเนี่ย
แกมทิ้งพูเลยนะ
ที่ชมพู่เด้อแต่ว่า หน้านุ่มเนี่ยหน้านุ่มเนี่ย
มันนี่ดูดแล้วแล้วก็มันเต็มมาตึง
ไง ไงเด้อ ไงเนี่ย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 มันเนี่ยน่าจัดจัดเนี่ยน่าจัดจัดอีก
ไอ้เอ้ยตอนนี้น้องเกิดได้ต้องอย่าบุ่งเลยนี่น้อง น้องบอกเกิดเลยนี่ตอนนี้
ให้ดูแดงนะเดี๋ยวแบบนี้ค่ะ
อยู่มาเกมปองมาหลุยไว้เนี่ยหลุยไว้ โอ้มึงไม่เห็นที่ไหนเลย
นี่ที่
เรียน
เกมอะไรแต่ก็ได้กันเกิดเกมไปเลย เกมปองก็ได้เกมแต่ว่าปองวันนี้เลยนะแต่ว่า
นี่ห้าวแล้วห้าวแล้วห้าวแล้ว
เดี๋ยวนะ มันเล็กกลับลืม
ขับที่เดียวปะเก๋
โอเคครับลืมอ้าวไม่กลับกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่นะคะนี่นะคะนี่ครับ
ไปจ๊ะจ๊ะจ๊ะโอ้ยากนุ่มเนี่ยยากนุ่มเนี่ย อุ้ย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 
เออมันน่านุ่ม
เออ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 เอาใจใหญ่เอ้ยเอาใจใหญ่เอ้ยเอ้ยก็กดเดียวกดเดียวกดเดียว
เอ อ
โอ้ยกดเดียวกดเดียวกดเดียวโอ้ยกดเดียวกดเดียว
อ่ะ
อืมอืม
ลองเรื่อง
เออ
เรื่องดีเรื่องนี้
เออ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 
เรื่องนี้ก็ได้เกิดเนาะเรื่องดีอย่างแรงเลย
เออเออเออ ได้ยินเลยตอนนี้
มันเรื่องดีอย่างแรงเลย
ไอ้เรื่องตู้ไปแล้ว
ได้ดังออกมาตั้งแต่หนองเดียว
มันเรื่องดีนั่นเลยนี่รองดัง ไม่ลั่นนะ
มุกแต่ว่าจะ
ให้กินโรไปมั่งเลย
แต่น้ำตาแล้วแต่เช้าเราก็แกปากลง
เขาได้จ้ะ ก็ใต้กลองนู้น
อ๋อ
ไปเอาทิชชู่มาเช็ดตาให้มันนิดดิ
อืมเราจะได้ไหมลูกใหญ่ไม่แต่งงาน
เปียกๆเลย
แต่ที่ตุ่มปูด้วยแต่จะ
ทำดี
ตรงเม็ดเลยก็มาเออมาอย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
อืม
อย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
มันมันหวังนิดเลย จากนี้มันหวังนิดเลย
อย่าช่วยอย่าช่วย
เอาพอแล้วนะ เอาก็ตรงไหนไป
ตัวเด็ก